ครับครับช่องอาร์ตนิเคอิเองครับ พบกันภาคค่ำนะครับ วันนี้ปล่อยหุ้นช้าครับเพราะว่าไม่มีเวลาคิดเลยครับ คืนนี้มาพบกับสามรัฐนะครับ ประเดิมที่รัสเซียนะครับ รัสเซียปิด ไม่เกินห้าทุ่มครับ ประมาณสี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที พร้อมครับ มันจะค้างอยู่ประมาณสิบนาทีครับปิดประมาณ ค้างอยู่ที่ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่สิบ ใช่ แล้วก็ดีดสี่ทุ่มห้าสิบห้าสิบเอ็ดก็จะดีด โอเคนะครับ เป็นเรามาฟังแนวทางกัน รัสเซียเปิดบวกครับ เปิด ศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปด นะครับ เห็น ศูนย์ห้าห้าหนึ่งแปด มาผมคิดอะไรไม่ออก ผมคิดได้ออก คิดออกได้ คิดได้แต่ออก คิดออกได้แต่เบิ้ล <laughs> ทุกคนก็ตกใจ เอ้ย เบิ้ลอีกแล้วเลย อะไรก็เบิ้ลตั้งแต่วันนี้รัสเซียผมโอกาสเป็นเบิ้ล โอกาสเบิ้ลสูงมากครับรัสเซียนะ แต่วันนี้ผมขอจะวางเด่นแล้วกันเนาะ รัสเซียคืนนี้เด่น หนึ่งแปด ครับ แปดหนึ่ง ครับ ชอบ แปด ครับ หนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปด เก้าแปด แล้วก็แปดแปดครับ หลักร้อยใส่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาจับคู่ให้ดูครับ มันเปิดสิบแต้มโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลนะ ก็เป็นไปได้ แต่ผมชอบคู่นี้ สองแปดหนึ่งหนึ่ง ไม่ สองผิด ขอประทานโทษครับ สองแปดเก้าหนึ่ง แล้วก็ สามแปด ศูนย์หนึ่ง สี่แปดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดแปดห้าหนึ่ง ลองพิจารณาดูนะครับ ลอง ลองพิจารณาดูเมื่อวานนี้ เน้น สามแปด มา สามเจ็ด <laughs> ให้มีตัวกัน สองเจ็ด มันก็ยังมา สามเจ็ด อยู่ดีใช่ไหม มันวันเนี้ย มันแนวโน้มเลย มันเปิด มันเปิด ห้าห้า ห้าห้า สัญญาณเบิ้ลนะครับ แต่เดี๋ยวหา เอ๊ะอะ เอ๊ะอะ อะไรก็โป๊ะเป๊ะโป๊ะปะ เอาแต่เบิ้ล ไม่คิดจะวางเด่นมาไง วันนี้ขอวางเด่นแล้วกันเนาะ ถ้าเบิ้ลมาต้องกราบขออภัยนะ <laughs> ถือว่าท่านยุผมเองอะ ถาม อ่า เมื่อวานมีคอมเมนต์มาว่า ปกติใครตามรัสเซียผมจะรู้นะ เพราะรัสเซียผมจะให้เล่น เลขตัวแทนแล้วก็ให้เล่นเบิ้ลใช่ไหม เมื่อวานเขาถามผมว่าจะให้เล่นรูดอะไรเนี่ยงง แสดงว่าเขาไม่เคยเล่น ไม่เคยตามรัสเซียผมแน่เลย เขาบอกว่าจะเด่นบนเด่นล่างอะไรเนี่ยงงหมด ถ้าใครตามรัสเซียผมแต่แรกจะรู้เลย จะไม่ จะไม่ถามผมสักคำเลย จะแทงตามที่ผมบอกทุกคำเลย เมื่อวานมาผมก็กะตอบแบบ หัวทิ่มมันเลยเกรงใจผมไม่ตอบ ผมก็เลยไม่ตอบอะไรไป ผมคาดถ้าคุณตามผมรัสเซียแต่แรกคุณจะรู้เลย คุณจะไม่ถามผมสักคำว่าผมวางอะไร โอเคนะครับ ขอให้รวยรัสเซียนะครับ จากช่องอาร์นิเคอีครับ เดี๋ยวมาเจอกันอังกฤษและก็เยอรมันนะครับ อังกฤษ อังกฤษเป็นนัดแรกนะครับ หลังจากที่ปิดไปยาว แล้วก็เดี๋ยวเราก็ปิดอีกพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ปิดอีกวันพรุ่งนี้หุ้น พรุ่งนี้หุ้นส่งท้าย ทุกหุ้นครับ ไม่มีไม่มีหุ้น พอวันพุธเอ้ยวันพฤหัสหุ้นหยุดหมดครับ ตลาดหุ้นหยุดหมด จะเหลือได้ห้าน้อยสามห้าน้อยอ่ะ <laughs> ไม่ทราบว่าลาวพัฒนาหยุดหรือเปล่าไม่รู้วันพฤหัส โอเคนะครับ ขอให้รวยรัสเซียครับ จากช่องอาร์นิเคอีครับ